ก็ ผม อาจจะได้ ไปขายไก่ทอด อีก แต่ว่าต้องรอนะต้องรอให้ผมรักษาตัวให้หายก่อนนะครับ พอดีผมไม่ค่อยสบายนะครับ ทุกคนอย่าน้อยใจไปนะอย่าเสียใจไปนะครับ ผมจะกลับไปสอนทุกคน ต้องรอให้ผมหายก่อนนะ ก็ไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะกลับไปขายเมื่อไหร่นะครับ ก็ใจเย็นๆกันก่อนเนาะ
60 บาททุกตัวจ้า
เรื่องสูตรไก่นะสูตรไก่ก็ สนใจยังไงก็ ทักหาได้นะครับ ตัวละ60 บาทครับผม
เสื้อใน 60ทุกตัวจ้า
นะจากที่ว่าเราเรียกว่าไก่ทอดไหมไก่ทอดไหมคือตอนนี้เราเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน
เสื้อใน60 บาททุกตัวจ้า
มันไม่ได้ขายไก่ทอดมันก็ทำใจ ลำบากนิดนึงนะฮะ จากที่เราได้รายได้เยอะๆนะครับตอนนี้ กลายเป็นว่าเรามาได้รายได้น้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รักษาตัวให้หายก่อนนะ เรื่องไก่ทอดก็ เดี๋ยว จะกลับไปลุยต่อแน่นอนครับผม นี่นะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะก็ เสื้อในนะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้เลย ผม ขายทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะฮะ ขายทุกวันเลย นี่นะขายทุกวันเลยนะครับ ขายทุกวันเลยใครสนใจสั่งซื้อได้นะเอ้ย เดี๋ยวเอาแบบนี้ให้ดูนะฮะ แบบนี้นะครับแบบเป็นผ้ายืดนะครับเป็นผ้ายืด เป็นผ้ายืดได้ ใส่นอนก็ได้นะใส่เป็นชุดนอนก็ได้ แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เน็ตหลุด ได้ยังไง แล้วก็แบบของเด็กก็มีนะครับ ของเด็กก็จะเป็นแบบนี้ เด็กประถมเด็กมัธยมอ๋อแบบนี้นะลืมไป นี่เลยแบบนี้นะฮะ สวยนะแบบนี้ สีขาวอยู่ไหน สีขาวน่า จะหมด ไม่เป็นไร แล้วก็เป็นแบบนี้ พวกนี้ก็ใส่ออกกำลังกายได้นะครับ นี่เลย ใส่ออกกำลังกายได้นะ ใส่ตัวนี้แล้วก็ แบบนี้นะครับออกกำลังกายได้
ก็นาย60 บาททุกตัวจ้า
แล้วก็แบบนี้นะ เป็นลายดอกแบบนี้ นะสนใจสั่งซื้อผมได้เลยนะครับ อ๋อแล้วก็แบบนี้นะลืมไป แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ แบบนี้ก็มีนะครับ แบบนี้ โอเคนะผมต้องลาไปก่อนนะ
ตัวละจ้า
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยว จะมาไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ